นี่ พุ่นนะครับหมู่พวกขี่รถกายเซี่ยว ที่ผู้สาวมาแต่ไสบูพุ่นนะครับเป็นบ้าเป็นบอไปยืนอยู่กลางไหหน้าพุ่นนะ ลูกผู้ใดนะหันหน้ามาเบิ่งดูนะ ลูกผู้ใดโอ้ไอดินตัวนี้ นี่แหละครับ กระดูกสันหลังของชาติ มาสามเขาซอยพอพอขาบาดลงหน้าบ่ได้ นะครับลูกสาวก็เลยมาเห็ดซอย หน้าให้นี่เห็ดสามเทือแล้วเนี่ย เห็ดย่ำใดฝนตกค่ำน้ำบ่มีหมองออกสิสิจูบน้ำบก เน่าเปื่อย นะครับ อันนี้เด้อ เด็ก น้อยจากโรซาริโอนะครับกำลังเรียนอยู่ม สาม สิไปเป็นครูชาวนาในอนาคตวันข้างหน้า
เมื่อยังน้อยให้เจ้าร่ำเรียนคุณเด้อคำเอ่ย ใหญ่ขึ้นมาสิมียศเท่าฟ้า ไปทางหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น เพิ่นผู้ความรู้ตื้นเงินนั้นบ่แก่นถงนี่แหละโอ้หล่าเอ้ย